We should not do that.
เอโป Lock Daddy. นั่งรถพากันออกไปกินอาหารเย็นนอกบ้านนะคะ วันนี้วันเกิดพ่อปู่อายุครบ 80 ปีค่ะ เลยพากันออกไปกินอาหารนอกบ้านค่ะ นี่อาหารที่แม่บ้านสั่งมาวันนี้ เป็นสลัดทูน่าค่ะ กินแล้วก็เดินทางกลับบ้านเป่าเค้กกันค่ะ กลับบ้านกลับมาเป่าเค้กที่บ้านแม่ปางนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่แก้มคะ
Yeah.
Yeah, how come you didn't have a three then?
What's that?
How come you didn't have a three? She chose three. Oh wait,
There's a three.
Oh, but different.
It's close enough. It's still red and white. I need a
เค้กวันเกิดพ่อปู่เค้กวันเกิดลูกเขย พ่อปู่ลูกเขย
Cheesecake and
ชีสเค้ก ฮะ ฮะกุ๊กกี้ มาก 32พ่อปู่ 80พ่อปู่ 80 ลูกเขย 32
Okay, let's look.
Yeah.
That's all you're doing?
Yeah.
Sure. Go inside. Cookie, outta here. I said out. Get outta here. You're not listening.
Birthday to you. Happy birthday dear Grandpa. Happy birthday to you.
Can I go close the gate?
Oh,
May I? No, what do you want?
Could have been a big problem.
Careful that burns.
Alexa, dining room on.
Nice.
I'm gonna have to take your name back.
Oh no.
Your name has been revoked.
Been unnamed.
ดูกระต่ายค่ะ ปีนี้กระต่ายเยอะเยอะค่ะ กระต่ายป่าเยอะมากนะคะ ปีนี้ ดูค่ะ ธรรมชาติมากค่ะ ปีนี้ ตัวใหญ่ด้วย อ่านกินซะเนาะ ไปแล้ว บรรยากาศดอกไม้กำลังเปลี่ยนสีแบบสวยงามเลยทีเดียวค่ะ เพิ่นกำลังเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูโรสค่ะ สวยมาก สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ดอกไม้เมืองหนาวก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ เปลี่ยนสีได้สวยงามตามท้องเรื่อง ส่วนด้านนี้ ก็เริ่มจะโรยแล้วค่ะ จากสีฟ้าอมม่วงก็จะเป็นสีน้ำตาลแล้วนะคะ เนี่ยเพิ่นได้โรยแล้วค่ะ เริ่มโรยแล้ว แต่ว่าต้นนั้นกำลังเปลี่ยนสีเป็นสีโอรสพีชเนาะค่ะเนาะ แม่นบ่ สวยอ่ะนะสองพ่อลูกเดินออกกำลังกาย พาน้องหมาเดินออกกำลังกาย
Mommy, when we were walking down, I caught a frog.
Where?
I don't have it anymore.
Why?
Because I wanted to put it back.
Oh, you want to put it back?
Yes.
Go find over there on the end there, okay? You put the bug spray on? Huh?
No, nothing.
พ่อนารินเดินออกกำลังกาย ขึ้นไปนู่นหน้าปากซอยแล้วก็ท้ายซอยนะคะนะส่วนนารินหาจับเขียดอีโม่คือเก่าค่ะนะสวยอ่ะ สวยมากเลย ดูต้นทานตะวันค่ะ
You getting tired? You got to go.
You good now? She's good now.
We should got two that
You wanna go? What about on the side?
Over yourself.
พุ่นน่ะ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 โอ้
No jumping. No jumping.
I'm running away.
No jumping.
เห็นพี่สาวมา
No.
เห็นพี่สาวคนโตมาก็จะประมาณเนี่ย
No.
Okay, listen. You wanna go into the crate?
No.
Cookie, why do you have a mess all? <laughs> Cookie, you have a mess all over your mouth.
Make sure she cleans the floor too.
Okay. Cookie, you know you have to clean the floor too, right?
นี่เลยค่ะ ลาเวนเดอร์ของนาริน บานเต็มที่แล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ดาวเรืองดาวโรยก็เริ่ม สวย นกหลงเข้ามาในโรงจอดรถอีกแล้ว เดี๋ยวแม่บ้านต้องช่วยเพิ่นออกไปแล้วค่ะ ฮัมมิงเบิร์ดนะคะเพื่อนๆค่ะ นกขมิ้นค่ะ ทางบ้านเราเรียกนกขมิ้นเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ นกที่มีสบแหลมๆยาวๆชอบกินน้ำหวานตามดอกไม้ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆจ้า บรรยากาศยามเย็น
What's that? What's that? What's that?
เดี๋ยวจะพาไปดูเห็ดเผิ้งขาแดงดอกแรกหน้าบ้านค่ะ สนามหน้าบ้านเนาะค่ะ เดี๋ยวจะพาดูดอกแรกของปี 2024 ค่ะ มาแล้วดอกแรกค่ะ นี่ค่ะ เห็ดเผิ้งขาแดงดอกแรกของปี มาแล้วค่ะ แม่บ้านบ่เก็บนะคะ มีดอกเดียวดอกแรกค่ะ บรรยากาศสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆที่รักทุกผู้ทุกคนค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ